สวัสดีค่ะ ต้าจากบริษัท NNT Organize ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่จังหวัดอ่างทองค่ะ เราจะมาทำการฉีดพียูโฟมใส่ถังพลาสติก 200 ลิตรนะคะ ทั้งหมดเกือบ 100 ใบเลยทีเดียวค่ะ เนื่องจากทางลูกค้านะคะมีถังอยู่แล้วค่ะ และจะนำถังเนี่ยไปทำทุ่นลอยน้ำใช้สำหรับแพอเนกประสงค์ ซึ่งลูกค้าเนี่ยเห็นผลในการใช้งานระยะยาวค่ะ จึงให้เราเข้ามาทำการฉีดพียูโฟมในวันนี้นั่นเองค่ะ ส่วนขั้นตอนการทำงานของเราจะมีอะไรบ้างไปชมพร้อมกันเลยค่ะ และตอนนี้ทีมงานของเราก็ได้เริ่มทำการฉีดพียูโฟมใส่ถังแล้วนะคะ การฉีดพียูโฟมใส่ถังนะคะ เราจะฉีดกันทั้งหมด 2 รอบค่ะ ซึ่งรอบแรกนะคะ เราจะฉีดเพื่อเคลือบพื้นผิวถังค่ะ ส่วนรอบที่2นะคะ เราจะฉีดจนเต็มถังนั่นเองค่ะ และข้อดีของการฉีดพียูโฟมนะคะ ก็จะช่วยให้ถังเนี่ยรับน้ำหนักได้ดีขึ้น สามารถลอยตัวได้ดีขึ้นค่ะ และยังสามารถป้องกันการรั่วซึมได้อีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการฉีดพร้อมกันเลย ค่ะหลังจากที่เราทำการฉีดพียูโฟมเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการซีลถังด้วยกาวอีพ็อกซี่อีก1ชั้นนะคะ เพื่อป้องกันน้ำเข้าถังนั่นเองค่ะ ค่ะ และหากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มีถังอยู่แล้ว ต้องการฉีดพียูโฟมนะคะ ก็สามารถให้เราเข้าไปฉีดได้ หรือว่าจะเป็นถังฉีดพียูโฟมแบบสำเร็จรูปก็มีนะคะหากลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเราได้ตามช่องทางที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อรับชมผลงานของบริษัทเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้าและบริษัท NNT Organize ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ